สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ผม ปกติไม่ค่อยหลับครับเวลาเดินทาง ก็จะเห็นอะไรแปลกๆ อันนี้รถผ่านตรงที่สัตหีบนะครับ สัตหีบ ก็มีตำนานเตาถ่านนะครับ แล้วก็นี่ครับถึงเตาถ่านย่านถิ่นแผ่นดินเก่าปู่ย่าเราแต่โบราณเผาถ่านขาย กองฟืนฟอนถ่านเถ้าเขาเรียงรายใส่เกวียนขายถ่ายฉลอมลำเรือไป บัดนี้เล่าเตาถ่านนั้นผ่านเปลี่ยน มีลงชื่อไว้เทศบาลเมืองสัตหีบนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ประพันธ์ แต่ว่า น่าเสียดายที่เสาไฟฟ้ามันบังพอดีครับ แต่จุดที่ติดไฟแดงอยู่เนี่ย ครับ แต่ก็ ผมว่าดีนะที่ เขาทำอะไรแบบนี้ คือผมก็เพิ่งรู้ว่าสัตหีบเนี่ยมีตำนานของเตาถ่านอยู่ นี่คือคนในพื้นที่จริงๆนะ แล้วเขาถึงกับเขียนทำกลอนเนี่ย ใหญ่ติดฝานะครับ ทั้งตึกเนี่ยขนาดนี้ก็คือ คงเป็นตำนานเก่าแก่ในอดีต นะครับ ก็เก็บไว้เป็นเรื่องราว เล่าสู่ลูกหลานนะครับ เสียดายนะครับ ชื่อผู้ประพันธ์เนี่ย เสาไฟฟ้าบังพอดี ไว้มีโอกาสไปใหม่แล้วผมจะไปหาชื่อมาให้นะครับ ตำนานเตาถ่านสัตหีบนะครับ เดี๋ยวคงต้องตามต่อว่า เป็นยังไง ถ่านไม้โกงกางหรือเปล่า หรืออะไร เพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ่านไม้โกงกางเนี่ยถือว่าเป็นถ่านที่สุดยอดในการ เอาไปปิ้งย่าง เอาไปใช้งานอื่นๆครับ